สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ มาพบกับผมบอลโตโยต้าโปรโมชั่นนะครับ อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ดีๆ ที่ผมพามาชมนะครับรถกันอีกเป็นประจำเช่นเคยนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Vios นะครับผมรุ่น Entry นะครับ ตัวเริ่มต้นเลยนะครับ ราคารถยนต์อยู่ที่ หกแสนเก้าพัน บาทนะครับ รุ่นปี สองพันยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาถ่ายให้ดูรอบๆคันนะครับ เช่นเคยนะนะครับ ตัวนี้เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี กันเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาชมรอบๆคันตั้งแต่ด้านหน้ารถนะครับ ด้านหลังด้านท้ายนะครับ แล้วก็ด้านข้างรถนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยนะครับ ตัวด้านหน้าเนี่ยก็จะมีนะครับกระจังหน้านะครับ นี่นะครับ ขนาดใหญ่เลยนะครับ ของเจ้า Vios นะครับ แล้วก็ไฟก็เป็นหลอดฮาโลเจนพร้อมโคมนะครับ multi-reflector นะครับ ไฟตัดหมอก fog lamp นะครับ มีมาให้เลย นี่นะครับ ล้อจะเป็นล้อกระทะนะครับ ตัวนี้นะครับ พร้อมฝาครอบล้อมาให้นะครับ ติดตั้งอุปกรณ์ให้ครบคันเลยนะครับ คันนี้ก็จะมีเป็นคิ้วกันสาดฟิล์มเป็นเซรามิกนะครับ เบ้ารองมือจับนะครับ ตัวนี้เป็นโครเมียมให้เลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับ คันจริงนะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ ดูแลง่ายนะครับ ลูกค้าที่ซื้อไปเนี่ยก็ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ในเรื่องของตัวสีรถนะครับ ดูแลง่ายมากนะครับ ไฟท้ายนะครับ นี่ขนาดใหญ่นะครับ ตัวถังกว้างนะครับ ตัวเจ้า Vios คันนี้นะครับ หล่อและสวยงามมากๆนะครับ นี่เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูรอบๆคันนะครับ ลูกค้าได้เห็นกันชัดเจนนะครับ เต็มๆคันกันเลยนะฮะลูกค้านะครับท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ โปรโมชั่น Vios คันนี้นะครับ แต่งจบครบเต็มให้ลูกค้าเลยนะครับ ดาวนะครับ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ พร้อมจบให้ลูกค้าเลยนะครับ สามารถรับรถกลับบ้านได้เลยนะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามนะครับ กับผมบอลโตโยต้าโปรโมชั่นก่อนได้เลยนะครับ ผมก็จะใส่เบอร์โทรไว้ใต้คลิปด้านล่างนี้เช่นเคยนะครับ ลูกค้าได้เข้าไปชมกันเนาะเป็นประจำนะครับ ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นดีๆนะครับ กับผมบอลโตโยต้าโปรโมชั่นนะครับ โอเคนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะเพียงสั้นๆนะครับ ยังไงกลับลาลูกค้าทุกๆท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ